สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีแก้บั๊กไมค์ไม่มีนะครับผมเนี่ยครับในเกมตัวเกมผมนะครับไม่มีไมค์ นะครับแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงคนอื่นพูดด้วย คิดว่าน่าจะไม่ได้ยินนะครับ ซึ่งวิธีแก้มันง่ายมากเลยครับ วิธีแก้นะครับคือออกไป นอกเกมก่อนนะครับ แล้วจะเห็นนี่ครับ ตัวเกม แอปผมจะเราเป็นแอปแล้วกันแอป Mobile Launcher นะครับ ก็คลิกเข้ากดค้างครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เห็นคำว่าข้อมูลแอปนะครับ ของบางคนอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับแต่ขอแค่ว่า ให้มันเข้ามาถึงข้อมูลแอปนะครับผม แล้วก็มาดูการอนุญาตครับ นี่นะครับ ไมโครโฟนนะครับ มันจะไม่ได้อนุญาตไว้ครับ ให้เราติ๊กอนุญาตครับ นี่นะครับ นี่ครับ พอติ๊กอนุญาตเสร็จปุ๊บมันก็สามารถ ใช้งานไมโครโฟนได้เลยนะครับ ได้ตามปกติเลย นี่นะครับ เห็นไหมมันก็จะมาอนุญาต2แอปเลย มันคือแอปเดียวกันนี่แหละครับ ก็ถ้าติ๊กแล้วแล้วเข้าเกมมาดู นะครับ มันอาจจะยังไม่ขึ้น อาจจะต้องรีเกมสักหนึ่ง ครั้งก่อน นะครับผม ก็ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ